เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับเกม GUNDAM แนว FPS นะครับ GUNDAM Evolution นะครับเป็นเกมเล่นฟรีใน Steam นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาลองเล่นกันนะครับแนวการเล่นนะครับก็เหมือนเกม FPS ทั่วไปเลยนะครับก็มีตัวละครให้เราเลือกเลยครับเต็มไปหมดเลยนะครับคือผมก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกเลยครับคุ้นตาแค่ตัวนี้เลยใครที่พูดถึง GUNDAM เนี่ยก็ต้องคุ้นตากับตัวนี้เราเล่นตัวนี้กันก่อนนะครับตัวพระเอกนะครับเรียกว่าตัวพระเอก ปกติเกม GUNDAM เนี่ยเราจะเห็นทั้งตัวใช่ไหมแต่อันนี้นะครับเป็นแนว FPS เลยนะครับมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ ก็มี skill ให้เราใช้นะครับกด E นะครับสร้างโล่ได้นะครับกด F ฟังลูกตุ้มออกไปแล้วเป็นเหมือนเฟี้ยงระเบิดอะไรแบบนี้ครับยิงก็ยิงแบบ อ่า semi นะครับจิ้วจิ้วจิ้วนะฮะก็เป็น map แบบนี้นะครับเราก็ต้องหาศัตรูแล้วก็ยึดฐานนะครับ แต่ละตัวเนี่ยความสามารถมันก็จะไม่เหมือนกันตายตายตายโอ้ยเราจะตายเราจะตายหาตัวฮิวแป๊บ ผมว่าบรรยากาศในการเล่นนะครับมันออกแนวแบบว่า Overwatch นะครับ ก็มาดีครับ มาดีครับตายดีครับ ตายดีครับ ยึดฐานยึดฐานยึดฐาน ยึดฐานเอ ลงไปไล่มันลงไป ไล่มันลงไปตายดีครับ ตาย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 ดีครับ เฮ้ยนั่นนั่นนั่น ตายดีครับ ไม่โดนไม่โดนอะไรวะอืม นู่นนู่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว อืมอืม อืม อืม ไปตรงนั้น ข้างหลังเหรอวะ โอ้โอ้จะตายจะตายจะตาย อืมทีเดียวข้างหน้าอีกทีเดียวเอง เราลองเล่นตัวอื่นกันบ้างดีกว่านะครับมันมีให้เราเล่นเต็มเลย เราลองเล่นตัวนี้ไหม มันไม่สามารถเลือกตัวละครซ้ำมันด้วยนะเนี่ยตัวนี้เป็นแบบ แนวตีฮะแนวใกล้ๆฮะ Reinhardt ฮะ ใครเล่น Overwatch นี่รู้จัก Reinhardt ดี น่าจะเป็นตัวที่คุ้มกันฐานด้านในได้ดีฮะ เราต้องการตัวระยะไกลไกลไกลตายไปดีซ้ำซ้ำซ้ำ ซ้ำ ซ้ำซ้ำ โอ้ข้างบนข้างบนเราไปช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อน เล่นไม่เป็นตัวเนี้ยอืม อืม โอเคคิว มันไม่มีโล่เหรอวะ ตัวนี้บ้างนี่ ตัวนี้ตัวอะไรตัวสีเหลืองนะครับ อุ้ยปืนคู่ อุ้ย แล้วก็ skill ไม่รู้อะไรเดี๋ยวลองใช้ดูนะครับ เป็นเหมือนเป็นตัววางป้อมอย่างเงี้ยป่ะ เรายังยึดจุด A ไม่ได้เลยนะครับ โอ้ยเอาเป็นรถพุ่งเอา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 มันเป็นเครื่องบินหรืออะไรสักอย่างอ่ะ มันพุ่งอ่ะ วางป้อมยิงเลยด้วยฮะป้อมมายิงเองเว้ย <laughs> วางป้อมได้ฮะ ตัวนี้สิ ตัวนี้อะไร เฮ้ย sniper ตัวนี้ sniper ว่ะ น่าจะเก่งระยะไกลสามสิบวิ อีกสามสิบวิ โอ้เดินช้ามากๆ sniper ยิง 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 ไม่ได้สักคิว ช้ามาก ปืนช้ามากตัว sniper เปลี่ยนตัวฮะ เมื่อตัวไหนไม่ work เราก็เปลี่ยนตัว ลองตัวนี้ดินี่ตัวอะไร ตัวนี้นะครับ เป็นเหมือนแบบ เป็นปืนเลเซอร์ยิงแบบยิงแบบจิ้ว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 ทีละสามนัดนะครับ ดูเหมือนว่าตัวเราเนี่ยครับจะสเกลหุ่นยนต์เลยนะเพราะดูจากต้นไม้ดิ อันนี้คือตึกบ้านช่องนะครับ เราสเกล GUNDAM จริงๆด้วยนะครับ ดูสี่แยกไฟแดงอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งอย่างเดียวคือเวลาเราชนเสาฟงเสาไฟเสาไฟไม่หัก ถ้าหักด้วยนี่คือมันจะแบบ จี๊ดมาก ตัวนี้มันไม่สามารถกดเล็งได้นะครับ ต้องยิงแบบว่าไม่เล็งอย่างเดียว เป็นการยิงระเบิดลงไป โอ๊ะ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 เข้ามาทำไม เข้ามาทำไม ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนเร็ว ช่วยเพื่อน ช่วยไม่ทันแล้วมันมันมันบุกมาแล้ว เนี่ย โอ้เป็นระเบิดไฟ ข้างมา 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 ข้างข้างบุก ข้างบุกตัวตีใกล้ โอ้ เล่นยากเหมือนกันนะครับ แต่ละตัวเนี่ยนะครับ อ่ะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เห็นหลายๆตัวนะครับ ว่าตัวไหนมี skill อะไรบ้าง สำหรับน้องๆที่เป็นแฟนๆ GUNDAM ที่ไม่มีโอกาสได้เข้ามาเล่นไม่มีแบบคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยนะครับ วันนี้เกมนี้เล่นในมือถือไม่ได้นะ เล่นให้ดูหลายๆตัวแล้วกันนะครับ แล้วเราค่อยๆมาว่ากันว่าเราชอบตัวไหน ปีนกำแพงไม่ได้ด้วย ตัวนี้เหมือนจะเป็นตัว heal นะ มี skill heal ด้วยนะครับ ปืนปืนเป็นไง ปืนแบบเป็นจิ้ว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  ทำไมผมรู้สึกว่าตัวที่เล่นง่ายที่สุดคือตัวพระเอกวะ ไอตัว GUNDAM อะ สู้มันสู้มันสู้มัน สู้มัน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  สู้มัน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  สู้มันสู้มันเออซ้ำซ้ำซ้ำสู้มัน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  สู้มันสู้มัน สู้มัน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 สู้โอ้โห ตัวนี้ตัวฮิวฮะ อันนี้ตัวนี้ตัวอะไร ตัวนี้ ตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวโล่ฮะ ยกโล่กระแทกได้ กด F โยน ซี โฟ อ่ะ โอ้ ซี โฟ เอาโดนระเบิดตัวเองด้วย เฮ้ยตัวนี้เจ๋ง ตัวนี้เจ๋งอยู่ โอ้ดีโลกกระสุนนานมาก ตายซะ โยน ซี โฟ
They know where we are.
เฮ้ยเอาโล่กันแล้วยิงได้ด้วย โอ้โยนฮิวได้ด้วยโอ้โหครบเซต
They're asking for it.
โอ้โหโหดตัวเนี้ย โหดจัด โยนทีโฟ กด F อู้แต่ว่าเราต้องเอาต้อง reload นะครับ reload โดยการยกโล่ออก เราไม่สามารถแบบ reload ในโล่ได้ อุ้ยโหแต่ระยะใกล้โดนโดนโดนหนักมาก เฮ้ยตัวนี้เจ๋งตัวนี้เจ๋ง ลงตัวนี้ดิ แล้วตัวนี้ก็คุณนะเนี่ยมันเป็นเหมือนว่าตัวกีกี้เหรอกีกี้ ดูซิโหดไหม โอ้ตัวนี้โอ้ยตัวปืนรัวน่าจะเจอตัวปืนรัวทีกด E เป็นการอ่าระเบิดควันเหรอไม่แน่ใจ กด F ทำอะไรไม่รู้ ว้าวตัวนี้ก็เจ๋ง ยิงรัวได้แต่โหแต่ระยะไกลไม่ได้เรื่องเลยว่าคนเด็กไม่ได้ด้วย โอ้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  เราต้องขยันวิ่งเข้าวิ่งเข้ายามากเนี่ย วิ่งเข้ายา เออ พรางตัวเหรอ กด E คือพรางตัวเหรอหลอยหลังหลอยหลังหลอยหลังเอาตกไปแล้วนะหลอยหลังหลอยหลังหลอยหลังเฮ้ยตัวนี้เจ๋งอุ้ยโดนระเบิดตาย ตัวนี้เจ๋ง เราลองเล่นมาแล้วนะมีบางตัวที่คนเขาเล่นอยู่นะครับเราเล่นไม่ได้เอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไม่เคย ตัวนี้ตัวอะไร เป็นเหมือนบาซูก้าเหรอ แล้วก็วางวางแบบวางระเบิดแบบเหยียบได้ อุ้ย ตัวนี้น่าสนใจ ขอลองหน่อยดิ บาซูก้าจะแรงขนาดไหน อุ้ยเป็นเหมือนเลเซอร์ อุ้ย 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 ทำเป็นเล่นไหมน่ะ วางระเบิด อุ้ย บาซูก้าน่ะ ฮ่าฮ่าโดนดิโดนดิอุ้ยไปให้ ulti มาใช้ ulti โอ้ โอ้โดนลอยลอยหลังเฮ้ยตัวนี้เจ๋งอยู่ ไม่ได้วางได้อันเดียวนะ แต่ว่ามัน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  มัน reload ช้ามาก มันต้องเหยียบเราสักอันแหละ เข้ามาดิเข้ามาดิระเบิดเติม แต่มันยิงโดนยากอยู่นะเนี่ย น่าสนใจนะครับตัวนี้ โอ้ reload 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 วางระเบิดวางระเบิด วางระเบิดวางระเบิด กด C คืออะไรยังไม่เคยลองเลย กด C กด C ฮิวเหรอ ฮิวให้เพื่อนได้ด้วยเหรอ วางระเบิดวางระเบิดวางระเบิด ว้า มันนะฮะตัวนี้ เราดูดู บาซูก้า บาซูก้าโอ้ นี่เราลองเล่นตัวนี้บ้างนะครับตัวบาซูก้าเมื่อกี้หนุกมาก ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ยิงรัวนะครับ กด E นะครับโยนโยนโยนระเบิดช็อตอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้โยนระเบิดตูมตามนะครับแล้วก็มีวางฮิวหุ้ยน่าสนใจตัวนี้ดูครบเครื่องดีเหมือนกันนะ อ๋อโอเคน่าจะ support เพื่อนได้ดีครับตัวนี้เดี๋ยวลองดู เอ้ยกดเล็งยิงได้ด้วยฮะ โอ้เล็งยิงเข้าเป้าด้วยนะ ทำมาเล่นไปนะอาจจะหัวก็ได้นะครับตัวเนี้ย
Preparations complete. Pilots, begin your assault.
โอ้โคตรเข้าเป้าฮะเอาระเบิดไปกิน
Good luck out there.
โอ้แต่เป็น reload นานมาก โอ้โคตรเข้าเป้า แล้วก็โยนฮิวให้เพื่อน โอ้ตัวนี้ดูเล่นง่ายสุดเลยอะ ดูดิ โอ้ดูเล่นง่ายสุดเลย โยนฮิวให้เพื่อน โยนฮิวให้เพื่อนโยนฮิวให้เพื่อนแล้วก็วางระเบิดอุ้ยอุ้ยทำไมเล่นไปทำไมเล่นไปทำไมเล่นไป ตัวนี้ทำไมเล่นไป โหดโหดโหดดูครบเครื่องเลยครับ ดูช่วยเพื่อนได้เยอะด้วย ดูดิ โอ้โหโคตรโคตรเจ๋ง กด C วางฮิวให้เพื่อนฟับ โอ้โหโคตรเข้าเป้าแม่นมากตัวเนี้ย ปาระเบิด อ้าวสไลด์ลงไปแล้ว สี่ห้าวิเพื่อนสี่ห้าวิ โอ้โห วาง C ตรงนี้พึบ ฮิว F ข้างบนเอ้า โอ้โหชนะอย่างไงได้เลยตัวนี้โหดมาก เอาละครับท่านผู้ชมประมาณนี้แล้วกันครับยังเล่นไม่ครบทุกตัวอยากเล่นในตัวนี้มากเลยไอตัวปืนคู่เนี่ยแต่ว่ามีคนเล่นอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับลองเล่นมา สามสี่ เกมแล้วไม่มีโอกาสได้เล่นเลยนะครับผมว่าสนุกดีนะครับเล่นแบบเพลินๆได้เลยแล้วก็เป็นเกมฟรีด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีคอมพิวเตอร์แล้วแบบมี Steam เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าโหลดเข้ามาเล่นได้เลยนะน่าจะใช้สเปคที่ไม่แรงมากนะครับใครที่ชื่นชอบ GUNDAM นะครับเกมนี้สนุกมากๆเลยนะผู้ชมไม่ได้เน้นภาพสวยนะมากมายเน้นลื่นไหลนะครับแล้วก็ skill gameplay ล้วนๆเลยนะครับวันนี้เป็นวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับชื่นชอบมากๆเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้ยอดวิวสูงๆเนี่ยเดี๋ยวมาเล่นให้ดูใหม่นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะไปเล่นต่อยาวๆแล้วนะครับน่าจะได้ลองหลายๆอย่างนะครับสนุกมากๆเลยนะเดี๋ยวมีคอนเทนต์อะไรในเกมนี้เดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย